3 เพื่อปลูกฝังจิตสำนึก
สวัสดีครับผม
เด็กเยาวชนและประชาชน
มื้อนี้อยู่งานลอยกระทงครับ
ให้รักษาหวงแหนคุณค่าความเป็นไทย ที่มีเอกลักษณ์ของตนเอง
พายางเที่ยวตลาดลอยกระทงกันทรวิชัยเด้อครับผม
4. เพื่อจัดให้มีมหรสพ การแสดงการประกวดและการแข่งขันให้เด็ก เยาวชนและประชาชน ร่วมกิจกรรมเพื่อสร้างความสามัคคีและก่อให้เกิดประโยชน์
เบิ่งกระทงพี่น้อง
ต่อส่วนรวม
ทงงามๆเลยครับ
5. เพื่อเป็นการเผยแพร่ ประชาสัมพันธ์ส่งเสริมการท่องเที่ยว และส่งเสริมให้เกิดการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และสืบสานประเพณีวัฒนธรรมของไทย
นี่เอาวะนี่
ให้คงอยู่ อนุรักษ์ ชนรุ่นหลังต่อไป
ครับผมชิ้นละ 10 บาทอ่ะ
ในการจัดงานประเพณีลอยกระทงในปีนี้ ได้จัดให้มีกิจกรรมประกวดกระบวนแห่สวยงาม
ครับ
และการประกวดนางนพมาศ แต่ละขบวน ชุมชนและสถานศึกษาในเขตเทศบาลตำบลโคกพระ
อยู่งานลอยกระทงอำเภอกันทรวิชัยเด้อครับผม
ซึ่งปีนี้มีขบวนแห่กระทง6ขบวน รวมทั้งมีการออกร้านจำหน่ายสินค้า ชมโคมทวาราวดี จากทีมวิจัยของมหาวิทยาลัยมหาสารคาม
ทงงามๆเลยครับ
การแสดงของนักเรียนจากโรงเรียนอนุบาลกันทรวิชัย การแสดงจากโรงเรียนกันทรวิชัย และชมอุโมงค์ประดับไฟสวยงาม
ตังทอนตังทอนกับพี่เขาก่อนไปขอบคุณครับ
น่าตื่นตรึงตื่นใจ ซึ่งทำให้งานประเพณีลอยกระทงครั้งนี้ สร้างความสนุกสนานครื้นเครง
ไปมาเร็ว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 
ให้กับชุมชน และผู้มาร่วมงานเป็นอย่างดี
เร็ว
และที่สำคัญมีประชาชนในเขตเทศบาล และพื้นที่ใกล้เคียงให้ความสนใจมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก ก่อนที่จะกราบเรียนท่านประธาน
ชมบรรยากาศไปน้ำกันครับพี่น้องคนบักหลายเลยครับ
ได้กล่าวเปิดประเพณีลอยกระทง กับผมมีเรื่องที่จะนำเรียนต่อพี่น้องประชาชน
นะ ชมบรรยากาศไปน้ำกันครับ
ให้ทราบในขณะนี้ว่าทางเทศบาลตำบลโคกพระกำลังจะดำเนินการเปลี่ยนชื่อเทศบาล โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อจะให้เกิดความชัดเจน ไม่เกิดความสับสนกับองค์กรท้องถิ่นใกล้เคียง ซึ่งมีชื่อเดียวกัน เพราะที่ผ่านมา ไม่ว่าการติดต่อราชการหรือการทำหนังสือต่างๆ
ไปชมบรรยากาศไปน้ำกันครับพี่น้อง
ก็เกิดความไม่ชัดเจนทำให้ความล่าช้า ส่งผลต่อพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมาก จากปัญหาดังกล่าว เทศบาลตำบลโคกพระซึ่งนำโดยกับผมนายสนั่นบุญทัศน์ศรีทา
อยู่งานลอยกระทงอำเภอกันทรวิชัยเนาะครับ
ได้ดำเนินการประชุมหารือ กับผู้เกี่ยวข้องและผู้นำชุมชน เพื่อหาทางแก้ปัญหาโดยเปลี่ยนชื่อเทศบาล จากเทศบาลตำบลโคกพระเป็น เทศบาลกันทรวิชัย แต่การดำเนินการนั้น ก็ต้องทำการประชาคมกับพี่น้องประชาชน ซึ่งการจะดำเนินการจะอยู่ในช่วงเดือนธันวาคม 2516 นี้เป็นต้นไป กับผมคาดว่า ถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็จะดำเนินการแล้วเสร็จภายในปี
บรรยากาศรถแห่ครับพี่น้อง
2567 และขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วน โดยเฉพาะพี่น้อง
รถแห่งามๆเลยครับ
ประชาชนในเขตเทศบาลตำบลโคกพระทุกท่านได้ช่วยผลักดันให้สำเร็จ จึงขอขอบคุณพี่น้องณโอกาสนี้ด้วยครับ วันนี้ได้เวลาสมควรแล้วกับผมขอเรียนเชิญ ท่านประธานในพิธีกล่าวเปิดงานประเพณีลอยกระทง ของเทศบาลตำบลโคกพระประจำปี
เสือกบบ้านหนองบัวนะคะมีไหมเอ่ยน้องแพ้
2561 ขอกราบเรียนเชิญครับ
ร่วมมือกับน้องๆด้วยนะคะ เสือกบบ้านหนองโบนะคะมีไหมลูก มีไหมคะ
โอ้คนหลายครับพี่น้องเลย
บิงโกหรือยัง แค่คำแรก
ประเพณีลอยกระทงนะครับผม
คำต่อไป คำต่อไปคือคำว่า หนองบัวนะครับหนองบัวอยู่ที่ไหน อยู่ที่นะครับหนองบัวคือสถานที่จัดงานในค่ำคืนนี้นะครับ น้องๆที่สนใจนะครับไป
ของกินก็หลายครับผม เป็นลูกชิ้น มีลูกชิ้นมี ข้าวเหนียวก็มีพี่น้องข้าวเหนียวก็มีครับ ส้มตำครับผมหลายอย่างครับพี่น้อง เอาอยู่ปะ จักบาทครับ ปลาเลยป่ะลูก เอา นอกล่ะ เอาบอลก็เอาเอาหยังก็เอาได้เลย เอาอีก จักบาทแล้วนะ
อันละ5 บาท
เออ30
40
อ่ะ เอาตังค์ไปจ่าย
เออสั่งเพิ่นสิเลี้ยงสั่งลูก ครับครับครับ ใส่กุ้ง ป่าเนี่ย ป่าเนี่ย มีกุ้งด้วย
<laughs>
โอเค โอเค มาที่วัดมาแล้วพอใจไหม หาเงิน เอาลูกครับ สนุก
ชมบรรยากาศไปนำกันครับส้มตำไก่ย่างครับพี่น้อง <laughs> เอ้ครับผม โอ้กระทงลอตเตอรี่ครับ เดินไปหน่อยกระทงลอตเตอรี่
มาเร็วๆ มาซื้อเลย ร้อยละวันนั้นที่ยังลูกเอาไปกูเป็นก่อน
อยากชมบรรยากาศไปนำกันครับ ศึกษาเนี่ยอย่างนี้ก่อนนะ ผมมีแต่งามๆครับพี่น้อง 30 บาท 20 บาท คลิปนี้ก็พอส่ำนี้เนาะครับพี่น้อง คันมักคลิปแบบนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมเด้อครับผม สวัสดีครับ